สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
最后
คลิปนี้ยังไงหรอ ก็เรามาดูนี่กันหน่อยมะ คือการเตรียมการนะคะ เกี่ยวกับงานผู้จัดการร้านกาแฟเนาะ ผู้จัดการร้านกาแฟที่พี่หลิงจะไปร่วมในวันที่ 10 ก็คือวันเสาร์นี้นะคะ คาดว่าพี่หลิงจะออกเดินทางวันนี้แหละนะคะ ไปที่จัดอยู่ที่กวางโจว ถ้าดูตามรายละเอียดที่ทางโซเชียลจีนเขาบอกมา คือกวางโจวก็มีหลายที่เนาะ เขาบอกอยู่แถวพานหยีอะไรอย่างเงี้ย ใครอยู่กวางโจวนะคะ พอจะรู้ไหม เห็นเขาบอกว่าไกลอ่ะ สาขานี้มาจัดที่เซินเจิ้นใกล้ๆได้ไหม ทำเอาร้านกาแฟขี้ชะมดมีหลายสาขาเนอะ ทำเอาสาขาใกล้เคียงที่พี่หลิงไม่ได้ไปแต่ใกล้เคียง เขาก็อาศัยจังหวะนี้ในการ boost volume กาแฟร้านเขาเหมือนกัน เพราะว่าโอเค พี่หลิงไม่ได้มา แต่มันมีของที่ระลึกอะไรก็เพียบเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วย เป็นของอะไรก็ตามที่ถ้าใครมาเช็คอิน ก็คือน่าจะต้องมาซื้อกาแฟร้านเขาแหละ ก็สามารถเนี่ยรับของที่ระลึกของพี่หลิงไปได้ อันนี้คือสาขาใกล้เคียงนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พี่หลิงไม่ได้มา แต่เขาก็ขอเก็บเกี่ยวไปด้วย มาถึงขนาดที่ว่า เธอไม่ต้องไปถึงสาขาพานหยีก็ได้ ที่พี่หลิงจะไปอ่ะ เธอมา drop ที่เซินเจิ้น สาขาเซินเจิ้นนี่นะ แล้วเธอจะซื้อกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เธอก็แลกซื้อสินค้าที่ระลึกพี่หลิงได้เลย เสร็จแล้วถ้าเธอเปลี่ยนใจเธออยากจะไปร่วมเจอกับพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ย เธอนั่งรถไฟนะคะ ความเร็วสูงแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว แต่มา drop ที่เซินเจิ้นก่อน เห็นไหม คุณเห็นแบบว่าความอยากขายของของชาวจีนไหม ความเซ็งลีฮ่อ ความหัวการค้าของเขาอะ คือขอให้ได้เก็บเกี่ยวมากๆน้อยๆ ขอร่วมด้วยช่วยกันนะ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้นะจะมี spoil ว่าเขาจะมีจัดงานอีเวนต์บางกิจกรรมที่มันอาจจะจี๊ดใจน้องออมขึ้นมาเลยนะ อะไรเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเลยขอเอขัดจังหวะโฆษณาขายของของเอก่อนนะคะ เอเดี๋ยวจะโดนเหอะ ขัดจังหวะมากเลย อยากจะรู้ถึงกิจกรรมอะไรที่มันจี๊ดใจน้องออม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้มีคำเฉลยแน่ๆ แต่ก่อนอื่นใดนะคะ ใครที่ต้องการจะช็อปช้อปปิ้งอยู่แล้วเนอะ ก็สามารถช็อปผ่านช่อง A ได้เลยนะ ใครดูเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็จะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอเนาะ ส่วนใครดูเวอร์ชั่นมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะคะ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปค่ะ เดี๋ยวจะเจอสินค้า Shopee ที่ A เลือกสรรมาให้ อาจจะไม่ใช่สินค้าที่ท่านนะคะ ต้องการ ณ เวลานั้นไม่เป็นไรเลย คลิกสินค้านั้นเข้าไปก่อน เพื่อเป็นสะพานเชื่อมไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยใน Shopee นะ ก็เล็กๆน้อยๆท่านก็ได้สินค้า เอก็ได้ค่าขนม YouTube ก็ได้ค่าคอม ใช่ไหม seller ผู้ขายใน Shopee ก็ได้ขายสินค้าได้ คือได้กันไปหมดเลย ที่สำคัญเลยคือท่านผู้ซึ่งเป็นเจ้าของเงินก็จะได้สินค้าที่ต้องใช้อยู่แล้วเข้าไปใช้ด้วย เอาที่สะดวกเอาที่สบายใจนะไม่ได้เป็นการบังคับนะ แต่ถ้าจะซื้อ Shopee อยู่แล้วก็ผ่านช่องเอกก็ได้นะจ๊ะ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูกันหน่อย ว่าเขาจัด กิจกรรมอะไรนะคะ ที่มันสุดจี๊ดหัวใจน้องออมได้เลยนะ เรียกได้ว่าอันนี้เขาบอกว่านับถอยหลังเขาดาวกันเลยนะ เกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ จดหมายสารภาพ นะ จดหมายสารภาพ มีคำว่ารักไหมเอบางคนก็เรียกสั้นๆว่าจดหมายสารภาพรักก็มี ก็แล้วแต่คนเรียก เขาจะทำเป็นกำแพงอันนึงนะคะ ในร้านกาแฟที่พี่หลิงจะไปร่วมงานนะ เขาเรียกว่ากำแพงสารภาพรัก จริงๆมีคำว่ารักไหม ในกำแพงอันนั้นน่ะไม่มี เป็นกำแพงสารภาพความในใจ แต่พอเขาเอามาพูดกันในคอมเมนต์น่ะ เขาเขียนคำว่าจดหมายรัก จดหมายรักนะ เอก็เลยขออนุญาตเรียกว่ากำแพงนะคะ สารภาพรัก คือกลไกเขาคือยังไง คือเขาให้เขียนมาหลากหลายวันแล้วนะ มีการนับถอยหลัง คือตั้งแต่รู้ว่าจะมีกิจกรรมที่พี่หลิงจะไปเป็นผู้จัดการร้านกาแฟเนี่ย เขาก็บอกว่าใครมาที่ร้านกาแฟเนี่ย ก็สามารถนะคะ เขียนจดหมายน้อยมาได้นะ จดหมายน้อยสารภาพรักนู่นนี่นั่นให้กับพี่หลิง รับประกันนะคะ เอาหัวไอ้เรืองปากการันตีเลย เรืองคือใครอะเอ ไม่รู้เห็นเขาพูดกันนะคะ เขาชอบพูดกันว่าเอาหัวไอ้เรืองเป็นประกันเลยนะคะ ว่าพี่หลิงจะรับจดหมายรักเหล่านั้นกับมือพี่หลิงเองในวันอีเวนต์ก็คือวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ มาดูกันหน่อยนะคะ ว่าร้านเขาเขียนว่าไงบ้าง เขาบอกเขาดาวนะคะ ช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่หลิงหลิงจะมารับจดหมายด้วยมือของพี่หลิงเองเลย ร้านกาแฟนะคะ ขี้ชะมดในเมืองกวางโจวมาดูกันหน่อยว่าเขาว่ายังไง เขาบอกว่าที่สำคัญเลยนะคะ งานนี้เป็นงานเริ่มนับถอยหลังแล้ว คือใครยังไม่มาเขียนให้รีบมานะคะ ร้านกาแฟสาขาที่พี่หลิงจะมาเนี่ย เพื่อมารับจดหมายแล้วก็มาเขียนความในใจที่อยากจะส่งให้พี่หลิงด้วยตัวเอง แล้วคือคุณต้องเข้าใจ nature นะของ ทาง FC ฝั่งจีนน่ะ คือคุณจะรู้ฝีไม้ลายมือเขาแล้วใช่ไหม ร้อยแก้วร้อยกรองอะไรคือเขาถนัดมากๆ ศิลปะการเขียนการบรรยายเป็นกาพย์โคลงกลอน หรือแม้กระทั่งร้อยแก้วร้อยกรองเขามาเต็มจิตวิญญาณเปี่ยมล้นนักกวีปราชญ์ชาวจีนอะไรนะคะ วิญญาณนะคะ นักกวีเข้าสิง คุณรู้ใช่ไหมว่าพี่สาวจีนพวกนี้เขาชอบนักล่ะ ไม่ใช่แค่พี่สาวจีนนะ น้องสาวจีนด้วย เขาชอบเขียนบรรยายอะไรอย่างเงี้ยเป็นหน้ากระดาษก็บอกมาเหอะฉันเขียนให้เธอได้ เขารักการเขียนเหมือนกับว่า เอเข้าใจว่าระบบการศึกษาเขาอะให้ความสำคัญในเรื่องของการเขียนนะ เขียนด้วยลายมืออย่างเงี้ย ซึ่ง ของเรานี่เรื่องการเขียนอะไรยาวๆมันไม่ค่อยหาไม่ค่อยเจอแล้วเนาะ การจะมาเขียนอะไรอะไรอย่างเงี้ย อย่างมากก็พิมพ์ ใช่ไหม แต่ของทางเมืองจีนเขายังฮิตอยู่ในการเขียนการ์ด เขียนคำอวยพร เขียนเรื่องเขียนราว เขียนอะไรที่ฉันอยากจะบรรยายเก็บเอาไว้เป็นไดอารี่สีแดง ไม่ใช่เอ นะ ก็พูดไปเรื่อยแต่เขาชอบจริงๆ แล้วแหมมีกิจกรรมให้เขียนอย่างเงี้ย คือมันเป็นกิจกรรมฮอตฮิตของทางฝั่งคนจีนเขา คือคุณต้องรู้นะ การจะเขียนอะไรได้มันหมายถึงว่าสมองคุณน่ะ มันผ่านการกลั่นกรองมาแล้ว มันถึงจะออกมาเป็นถ้อยคำตัวอักษรที่คุณเขียนแต่ละตัวออกมาได้ คือมันกลั่นกรอง มันใช้ความสามารถอะไรหลายอย่างอ่ะ มันได้ฝึก skill อ่ะ ทักษะหลายๆอย่างกว่าจะเขียนออกมาได้ คือคุณเข้าใจป่ะ นะ กิจกรรมนี้จริงๆคนไทยเอามาเลียนแบบได้นะ เขียนโน่นเขียนนี่ของเราสามารถเขียนเป็น โพสต์อิทเล็กๆน้อยๆเนอะ แต่ของเขาคือเขียนเป็นจดหมายน้อยเลยคุณ นะ มาดูกันว่ามันมีเสน่ห์ยังไง มาดูของเขาจัดกันนะ เขาบอกว่า สาขานี้นะ เขาขอยืนยันเลยว่าจดหมายน้อยเหล่านี้จะสามารถเข้าถึงมือพี่หลิงเลยได้จริงๆ คือพี่หลิงจะมารับกับมือด้วยตัวเองเขาขอรับประกันนะ ไหนเดี๋ยวนะ เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ เขาบอกว่าเขาก็จัดให้มีพนักงานนะคะ มาคอยจัดระเบียบนะคะ ของจดหมายน้อยในแต่ละวี่แต่ละวัน แต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ พนักงานก็มาจัดระเบียบ นับโน่นนับนี่จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะ และพอเจ้าหน้าที่มาจัดอยู่อ่ะ เจ้าหน้าที่ก็พบว่าอะไรเอ บอกว่า มีแฟนคลับพี่หลิงเนี่ย บางคนนั่งรถไฟความเร็วสูงนานถึง2ชั่วโมง เพื่อมาเพื่อการนี้เลย มาเพื่อที่จะมาเขียนจดหมายน้อยอันนี้ในร้านนะคะ นั่งรถไฟความเร็วสูงถึง2ชั่วโมงเลยนะ แล้วในขณะเดียวกันก็ยังมี FC นะคะ ก็มานั่งอยู่ในร้านกาแฟขี้ชะมดเนี้ย นะคะ มานั่งเขียนที่ร้านเลย บอกว่าบางคนพนักงานเมาส์นะ ไม่ได้เมาส์หรอกก็ชื่นชม พนักงานแชร์เรื่องราวที่ได้เจอก็คือ FC บางคนน่ะ มานั่งเขียนจดหมายในร้านกาแฟเนี่ย ใช้เวลาเขียนถึง4ชั่วโมงกันเลยทีเดียว คือคุณเข้าใจว่า เขาทุ่มจิตทุ่มใจนะคุณ เขาไม่ใช่ทุ่ม เขาไม่ใช่เปย์แต่เงินนะ เขาเปย์แรงจิตแรงใจนะ มานั่งเขียนอย่างเงี้ย 4ชั่วโมงเลย แล้วพอเขียนเสร็จยังไงต่อรู้ป่ะ FC เหล่านั้นคอยย้ำคอยเตือนกับเหล่าพนักงานร้านกาแฟว่า ต้องมอบจดหมายนี้ให้กับพี่หลิงให้ได้นะ ต้องมอบกับมือถึงมือพี่หลิงให้ได้เลยนะ และใดๆยังมีนักเรียนมัธยมต้นนางหนึ่งนะคะได้แนบรูปหลิงหลิงที่ตัวเองวาดลงไปในจดหมายน้อยด้วย คือจดหมายน้อยเขามีซองจดหมายเรียบร้อยเสร็จสรรพไง บางคน โอ๊ยตายตาย บางคนถึงกับฉีดน้ำหอมตรงจดหมายน้อยด้วยก่อนที่จะพับแล้วใส่เข้าไปในซองจดหมาย เอาน้ำหอมมาฉีดด้วยคุณ ให้รักให้หลงขอให้พี่หลิงรักขอให้พี่หลิงหลงอะไรอย่างนี้เปล่านะ น้ำหอมนี่ลงอะไรมายัง ลงอักขระลงอะไรมายังถ้าเป็นคนไทยนี่ไม่ได้เลยนะ ต้องลงว่านนางคำว่านนะคะหอม17,000ลี้อะไรก็ว่าไปไม่มีเอต้องมันต้องโดนว่านอะว่านเสน่ห์อะไรสักอย่างลงไปด้วยแต่นี่ของคนจีนไง อาจจะใส่ฮูลงไปหรือเปล่าเฮฮูก็มาฮูคืออะไรเอฮูก็คือคล้ายๆใบยัน ยังไงเขาเรียกว่า แผ่นยันนะจากศาลเจ้าที่เป็นสีแดงๆเอาไว้แนบติดตัวอย่างนั้นอะ <laughs> ให้พี่หลิงปลอดภัยในปีชงหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาบอกว่าฉีดน้ำหอมค่ะอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆแต่ฮูอะปลอมเอใส่เข้าไปเอง นะคะเดี๋ยวเอจะโดนเอาเนื้อเนื้อเอาเนื้อเนื้อเอได้เดี๋ยวเอแถมหนังให้ด้วยเอาเข้าไปจะจบไหมคลิปนี้เขาบอกว่าโอ้ยแล้วตัวอักษรภาษาที่เขียนนะโอ้โหมาแบบ multi language นะคะภาษาไทยก็มาอังกฤษก็มีเขียนแบบจีนตัวเต็มก็มีเอาอะไรอีกล่ะเขาใช้คำว่า9ลอหันด้วยนะเอ้ยไม่ใช่9ลอ9อย่างนั้นอะ เขาเรียกว่าอะไรไปยาน ใหญ่ ไม่ใช่ไปยานใหญ่ปะ ETC อ่ะดูสิจำภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรคะที่แบบและอื่นๆอีกอ่ะเครื่องหมายนั้นนะ9ลอ9อ่ะ คือแสดงว่ามีหลากหลายภาษามากกว่าไทยอังกฤษจีนนะคุณอาจจะเกาหลีหรือเปล่าไม่รู้ นะ ภาษาไทยก็มาแล้วคุณเห็นไหมถ้าใครเห็นนะภาษาไทยเขียนอะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านใครอ่านออกบ้าง เดี๋ยวนะ งงดีเดี๋ยวมันมีคลิปภาษาไทย คือดูว่า เอว่านะงานนี้มีคนจีนน่ะมาเรียนเอกภาษาไทยเยอะขึ้นแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังแบบฝึกหัดอะเขียนว่าอะไรอะเรือใบพี่โมทำ คุณตีความให้เอหน่อยอะน้องเขาเขียนว่าอะไรอะเรือใบพี่โมทำ อีหยังวะ <laughs> คือต้องการจะบอกอะไรคะคุณน้อง นี่พี่หลิงงงได้นะพี่หลิงว่างงภาษาไทยแล้วก็มาเจออย่างนี้ก็ไหน เรือใบพี่โมดไม่รู้ใครแกะออกมาบอกหน่อยน้องเขาต้องการจะบอกอะไร นะคะส่วนแฟนๆกวางโจวเองนะคะก็เร่งวันเร่งคืนนะอยากจะให้ถึงวันที่พี่หลิงอ่ะมาเยือนร้านกาแฟจริงๆสักทีหนึ่ง นะสาขาพันหยู นะเขาบอกว่ารับรองเลยว่าจดหมายน้อยเหล่านี้จะถูกส่งมอบ กับมือพี่หลิงหลิงเลยในวันที่10แล้วคุณเคยเห็นสัมภาษณ์พี่หลิงป่ะ พี่หลิงบอกว่าจดหมายน้อยโปสการ์ดจดหมายอะไรก็ตามที่แฟนๆส่งมาพี่หลิง ว่างๆก็แกะออกมาอ่านนะคุณ อ่านนะอ่านนะเขาบอกเพราะฉะนั้นเขาดาวแล้วใครยังไม่เขียนมาเขียนได้นะ นะกิจกรรมนี้คือแบบเขาทำเป็นกำแพงแล้วก็จะเอาจดหมายน้อยพวกนี้ไปเสียบอยู่ตรงกำแพงนั้นเขาเรียกว่ากำแพงสารภาพรักจดหมายน้อยสารภาพรัก นะคะ อันนี้ พี่สาวจีนมาดูเขาบอกว่า ทำไมมีแต่ภาษาไทยอ่ะไม่มีภาษาจีนหรอเห็นมีภาษาจีนนะ ถามหน่อยสิเธอหลิงหลิงจะไปร้านกาแฟขี้แมววันไหนอ่ะขี้ชะมดขี้แมวอะไรล่ะ นะขี้ชะมดบอก ฉันผู้ซึ่งขับรถไปถึง3ชั่วโมงไปซื้อกาแฟด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เขียนอะไรเลยนี่เขาโพสต์ภาพมาด้วยนะเป็นการยืนยันว่าเขาไปจริงๆนะ นี่ภาพนี้เลยค่ะ พนักงานร้านกาแฟเห็นเนาะ ก็เลยเข้ามานะคะบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณส่งข้อความอะไรที่คุณอยากเขียนให้พี่หลิงส่งมาได้แล้วเดี๋ยวทางร้านกาแฟจะช่วยเขียนให้ในจดหมายน้อยให้คุณแทนคือเขาอยากจะคือถามลูกค้าคุณลูกค้าท่านเนี้ยว่าอยากจะบอกอะไรพี่หลิงบอกมาส่งมานะให้ที่ร้านเดี๋ยวที่ร้านเอาไปเขียนให้ นะ ลูกค้าท่านนี้บอกขอบคุณค่ะไม่จำเป็นหรอก ฉันก็แค่มาดื่มกาแฟเล็กๆน้อยๆแล้วก็อวยพรอย่างเงียบๆอย่างนี้ก็พอเห็นไหม แฟนคลับน้ำดีมีนะคุณเยอะด้วยร้านกาแฟก็บอกโอเค เอว่ายอดขายเขาเยอะอ่ะเพิ่มขึ้นเลยอ่ะนะ อันนี้มาฟ้องน้องออมค่ะน้องออม เจเจเธอได้รับจดหมายสารภาพรักมากมายเลย ฟ้องน้องออมค่ะ นะ บางคนก็เข้ามาบอกว่าชาวเมืองกวางโจวที่ไม่ได้รับบัตรเข้าร่วมงานแฟนมีตติ้งร้านกาแฟนี้ต่างเสียใจอย่างหนัก คือพี่หลิงนานๆจะมากวางตุ้งไง เนาะก็เลยแบบพลาดโอกาสได้ยังไงเขาดูจาก top spender คุณ นะเงินเยอะก็จะได้นะได้สิทธิ์เยอะอย่างนี้แหละ นะ บอกไม่เป็นไรเธอไม่ต้องเสียใจเธอมาไม่ได้เดี๋ยวฉันจะช่วยนะฉันจะช่วยตะโกนว่ารักหลิงหลิงแทนเธอเองอุ้ยแม่เจ้าขิงกันสุดๆค่ะอันนี้คือแบบขิงกันตั้งแต่เมนยันด้อมเลยนะ คือขี้ขิงขี้ขิง นะเขาบอกเธอรู้เปล่าตอนที่ฉันไปเขียนจดหมายน้อยที่ร้านอะมือฉันสั่นมากเลยจนหยุดไม่ได้ฉันควบคุมการเขียนไม่ได้เลยคือแบบ คือคุณอย่าหาว่าเขาเวอร์เลยนะ คนจีนรักจริงนะเว้ย รักจริงหวังแต่ง ไม่ รักจริงเขาเป็นคนที่แบบ ทุ่มสุดหัวจิตหัวใจอ่ะ คือเขาบอกมือเขาสั่นเลยว่าแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ แบบจดหมายพอเขารู้ว่าจดหมายฉบับนี้ยังไงต้องถึงมือพี่หลิงอ่ะ เขาก็ตื่นเต้นไงคุณ เนาะ เธอถามหน่อยสิ ยังมีการ์ดเล็กๆเหลืออยู่เปล่า มี เธอเข้ามาเลย เธอเข้ามาเขียนที่ร้านกาแฟเลยนะ ร้านกาแฟเข้ามาตอบ นะคะ โอ้ยอยากจะเขียนเป็นร้อยหมื่นพันคำให้พี่หลิงอ่ะ อันนี้ฟ้องน้องออมอีกแล้วค่ะ น้องออมทำอะไรอยู่ ทำอะไร รีบมาเร็ว มีจดหมายรักถึงเจเจเธอเยอะแยะมากมายเลยนะ นะคะ คนนี้ก็ดูก็รู้ว่าล้อเล่นนะ แต่ในความล้อเล่นนั้นมีคนหนึ่งค่ะซีเรียสเข้ามาบอกว่า นี่เป็นธุรกิจส่วนตัวของหลิงหลิงควง มันเป็นการแสดงความรักและการ support จากแฟนๆของหลิงหลิง มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย โอ้ว้าว คือคุณอย่าลืมนะ คือกิจกรรมร้านกาแฟเนี่ย ก่อนหน้านั้นมันมีดราม่านะคะ เกี่ยวกับคำแถลงการจากร้านกาแฟขี้ชะมด ซึ่งเอเข้าใจว่าร้านกาแฟขี้ชะมดสาขาใหญ่เขาทำตัวไม่ถูกว่าจะเอ่ยชื่อถึงชื่อน้องออมดีไหม เดี๋ยวเอ่ยไปเดี๋ยวก็หาว่าไปหากินกับชื่อน้องออมทั้งๆที่เขาจ้างพี่หลิงแค่คนเดียวไง เดี๋ยวก็จะข้อครหาก็เลยเลี่ยงไม่เรียกชื่อน้องออมแต่ไปเรียกว่า กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยอะไรประมาณนี้เขาก็เลยเคืองกันว่าอะไรก็อีแค่เรียกชื่อน้องออมเธอเรียกไม่ได้หรอดันไปใช้คำว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเรื่องอีกคือจะเรียกชื่อน้องออมก็โดนว่าไปเอาชื่อน้องออมมาเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเดี่ยวพี่หลิงทำไมคล้ายๆว่า จ้างแค่พี่หลิงคนเดียวแล้วไปเรียกชื่อน้องออมทำไมคล้ายๆว่ามาหากินกับน้องออมด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอไม่เรียกชื่อก็หาว่า คือคุณเข้าใจว่าพอไม่เรียกชื่อก็หาว่าแบบ ทำไมไม่ให้เกียรติน้องออมเลยไปเรียกชื่อน้องออมใช้เลี่ยงไปว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยบุคคลอื่นบุคคลนอกที่ไม่เกี่ยวข้องคือโดนอะโดนทั้งล่องนะเขาเรียกอะไรนะโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง ส่วนแฟนคนนี้จริงจังบอกก็นี่มันเป็น business นะคะเดี่ยวของพี่หลิงนี่ นะมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนนอกอะพูดง่ายๆนะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า ส่วนตัวฉันเองเหรอฉันก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับอีเวนต์นี้หรอกฉันก็เป็นแค่แฟนคลับคนหนึ่งแล้วก็ผู้บริโภคคนหนึ่งสิ่งสำคัญคือ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะสามารถโพสต์ได้นะโปรดเคารพธุรกิจเดี่ยว ถ้าเป็นธุรกิจเดี่ยวก็คือเดี่ยวตอนนี้พวกเราอ่ะมาร่วมกันสนับสนุนนิตยสารนะ มาดามฟิกาโร ของควางหลิงหลิงกันดีกว่า นะคะ อีกคนหนึ่งก็มาค่ะบอกว่า ครั้งเนี้ยเป็นธุรกิจเดี่ยวนะ จำเป็นต้อง ประมาณว่าเขาก็คล้ายๆพูดประชดนะ ธุรกิจครั้งเนี้ย business ครั้งเนี้ยเป็น business เดี่ยวก็จริง เอาป้ายไปแขวนเลยมาว่าแบบ ว่าเป็นธุรกิจเดี่ยวอะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย คือเขาประชดแหละนะ เธอไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้ ใครชอบหลิงออมอะ ก็ยังรักหลิงออมได้ทั้งคู่ คือจะมางานนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นว่า ถ้าชอบหลิงออมแล้วจะมางานกาแฟเดี่ยวขี้ชะมดเดี่ยวของพี่หลิงไม่ได้ มันมีความพยายามที่แบบบางที คนเนาะก็ไปตีความว่าถ้างานเดี่ยว แล้วแฟนคลับที่เป็นคลิปคู่อะ ไม่ควรจะมา เพราะอันนี้เป็นงานเดี่ยว อะไรอย่างนั้นนะ คือคุณเข้าใจว่า เนาะ เขาบอกใครที่คลิปคู่ก็มาร่วมงานนี้ได้ โอ้โหนะ มันแอบดราม่าเล็กๆเหมือนกันนะ คนนี้เข้ามาเปลี่ยน topic ค่ะดีแล้วค่ะ บอกว่าทำไมมีคนเขียนเป็นภาษาไทยด้วยอะเธอ วงเล็บ แต่อ่านแล้วตีความไม่ถูกเลยนะ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะบอกใบ้อะไร นะ ร้านกาแฟบอกใช่ๆมีเขียนภาษาไทยมาด้วย <laughs> พี่หลิงจะตีความออกไหมเนี่ย พวกเรามาช่วยกันไขปริศนาน้องเขาได้ไหมคะ น้องเขาต้องการจะบอกอะไรพี่หลิงคะ แต่ใดๆคือลายมือสวยนะ ลายมือสวย บอก อ้าว ทำไมฉันไปร้านกาแฟแล้วฉันไม่เห็นมีพวกจดหมายน้อยให้ฉันเขียนเลยล่ะ เธอมาใหม่สิ ร้านกาแฟบอกเธอมาใหม่สิ เดี๋ยวฉันให้เธอเขียน นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสีสันนะ เดี๋ยวเรามาดูวันงาน ไม่รู้ว่าเอว่ามีพี่สาวจีนน่าจะถ่ายทอดออกมา แต่ที่รู้ๆคืองานนี้น้องออม จะจี๊ดๆหัวใจสักเล็กน้อยไหม มันมีกำแพงนะคะ จดหมายน้อยสารภาพรักถึงพี่หลิงหลิงเยอะแยะมากมายเลย แล้วเขาเขียนกันแบบหนาๆนะ เอว่าเป็นกระดาษ A4 ได้เลยนะ เอไม่ได้เสี้ยมนะ อย่างที่คุณเห็นในคลิปวิดีโอเนี้ยเนาะ เอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งงานอีเวนท์ที่น่าติดตามดูนะคะ ทุกท่านก็มาร่วมได้นะ 1 เออยากรู้ว่าปริศนาที่น้องคนนั้นเขียนภาษาไทย น้องเขาต้องการจะบอกอะไร และ 2 น้องออมจะเจ็บจี๊ดไหมกับกำแพงจดหมายน้อยสารภาพรักสู่มือพี่หลิง อันนี้ก็เสี้ยมหรือก็ไม่ได้เสี้ยมนะคะ ให้มันจี๊ดจี๊ดหัวใจเล่นนะคะ จะได้กระชุ่มกระชวยจริงเหรอเอ เอาล่ะ ก็วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะคะ มีความคิดเห็นคอมเมนต์ยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ